ไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่เขื่อน หรือว่าโรงไฟฟ้าที่เข้าไปพัฒนาในพื้นที่แล้วก่อเกิดผลกระทบละเมิดสิทธิของพี่น้องในพื้นที่ครับ
ผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้ความเป็นธรรมในสิ่งแวดล้อมจะเกิดขึ้นได้เฉพาะคนในชุมชน ถามว่าทำไม เพราะพื้นที่ในชุมชนนะสิ่งแวดล้อมในชุมชนคนพื้นที่เป็นคนดูแล แต่ณตอนนี้ที่เราเผชิญปัญหาคือภาครัฐพยายามนำพื้นที่ตรงนี้นะฮะไปประเคนให้กับกลุ่มทุน
ว่าชาวบ้านเขาคัดค้านมา 20 กว่าปีสิทธิของเขาในชุมชนของเขาสิทธิเขา ความเป็นธรรมนี่คือหนึ่งล่ะให้สิทธิของเขาเต็มโตว่าเขามีปากมีเสียงตัดสินใจเอง นี่คือความเป็นธรรมให้ชีวิตให้การดำรงชีวิตของเขานี่ เป็นไปตามวัฒนธรรมในชุมชนของเขาเอง
การที่ เขาจะมาเฮ็ดอย่างก็ตามในแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็ต้องมาปรึกษาหรือว่ามา ศึกษาผลกระทบครับพี่น้องมาคุยกับพี่น้องในพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบนะ ต้องมาคุยกันซะก่อน โมเมนต์ว่า อยากจะทำ EIA คือเมื่อกี้นี่ที่จะทำเขื่อนชัยบุรีนะ เขาเอาคนทั้งอื่นพุ่น มาคุยเพื่อจะให้ EIA ผ่านแบบนั้นมันบ่แม่นนะครับ มันไม่ใช่ความเป็นธรรม กับพี่น้องในพื้นที่
เวทีนี้เป็นเวทีที่เราดำเนินการมาต่อเนื่องจากโครงการที่เราได้รับการสนับสนุนจากทาง UNDP ในโครงการว่าด้วยเรื่องของ Environmental Justice and Human Rights หรือความเป็นธรรมทางสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชน ซึ่งที่ผ่านมาเราได้มีการจัดประชุมในภูมิภาคทั้ง 4 ภูมิภาค และได้มีการรวบรวมความคิดเห็นของแต่ละภูมิภาค ในประเด็นเรื่องสิทธิ์ มาเพื่อที่จะมานำเสนอในเวทีใหญ่
คือการพัฒนาโครงการใดๆ กับพื้นที่มันต้องมีความสอดคล้องนะฮะ มันต้องมีการประเมินว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะแก่การพัฒนาอะไรนะครับ เพราะว่ารากฐานทรัพยากรแต่ละที่มันไม่เหมือน ความต้องการมันไม่เหมือน แต่แลนบริดจ์ชุมพรระนองเนี่ยมันเกิดจากความต้องการของนักการเมือง และกลุ่มทุน พยายามยัดเยียดให้เป็น อุตสาหกรรม ซึ่ง ไม่เคยถามชาวบ้านว่าชาวบ้านเขาต้องการไหม
ชุมชน แต่อันนี้มันขุดใต้ถุนบ้าน เขาบ่มองเห็นสิทธิของชุมชน เขาบ่ให้สิทธิของชุมชนหรือชาวบ้านเลยว่าการตัดสินใจในโครงการใด ๆ นี่ เขาบ่มองเห็นเลย คือเขามองเห็นแค่เม็ดเงินคือเป็นธุรกิจของเขาแล้วก็ผลประโยชน์เข้ากระเป๋าเขาแค่นั้นแหละ
ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยในความหมายของผมคือมันเป็นกลไกสร้างความเคารพต่อกัน คือง่ายๆถ้า นักธุรกิจเขามองคนงานหรือมองประชาชนอะไรก็แล้วแต่หรือมองในเรื่องสิทธิ์ที่มันเสมอภาคกันนะ ผมเชื่อว่าความเคารพมันเกิด
การลงทุนในหลายกรณีเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดก็คือว่าการลงทุนทำธุรกิจในเรื่องต่างๆเหล่านั้นเช่นการไปทำกระบวนการรับฟังจัดเวทีประชาพิจารณ์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นที่รับรู้กัน ในหมู่ของทั้งภาคธุรกิจเองแล้วก็กับภาครัฐที่เกี่ยวข้องซึ่งผมคิดว่าถ้ากระบวนการเหล่านี้มันได้รับการยอมรับนะมันก็สามารถที่จะเป็นทางออกในเรื่องของการทำธุรกิจ เหล่านี้ได้นะครับแต่ว่า ปัญหาคือกระบวนการเหล่านี้ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยถูกยอมรับเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นกระบวนการที่ยังไปรองรับเรื่องของการลงทุนเป็นหลักนะครับแต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของผลกระทบหรือว่า สิ่งที่ชาวบ้านจะได้รับตามมานะ
ประเด็นสถานการณ์ของสิทธิมนุษยชน รวมทั้งข้อท้าทายปัญหาอุปสรรคต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเราจะมองไปข้างหน้าอย่างไรด้วยการนำเสนอในลักษณะข้อเสนอแนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เหล่านี้จะ มีการนำมานำเสนอกันในวันนี้ค่ะ
กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพก็มาขออนุญาตนำความเห็นจากท่านรัฐมนตรีมาคุยกับพวกท่าน
รัฐบาลหรือว่าผู้มีอำนาจจะมาทำอะไรก็ตามนะครับ กับลำแม่น้ำโขงที่มันส่งผลกระทบกับพี่น้องที่อยู่ริมโขงเนี่ย ขอให้มาทำศึกษาผลกระทบให้มันรอบด้านซะก่อนมาถามพี่น้องในพื้นที่อีหลีว่า เขา เห็นด้วยไหมกับการที่คุณจะสร้างนะครับ เดี๋ยวนี้เขื่อนมันก็ยิ่งจะสร้างขึ้นจะสร้างขึ้นเรื่อยๆสร้างขึ้นมาอย่างสร้างขึ้นมา บอกว่าผลิตไฟฟ้า ไฟฟ้าแห้งแพง นะครับเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งแพง ถ้าอยากจะสร้างจริงๆพลังงานทางเลือกมีไหมที่มันส่งผลกระทบกับพี่น้องที่น้อยกว่านี้ ไม่ว่าโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าพลังงานอื่นๆที่มัน ส่งผลกระทบกับพี่น้อง อาชีพของพี่น้องวัฒนธรรมต่างๆที่มัน สูญหายไปของพี่น้องแม่น้ำโขงนี่ผมก็อยากจะฝากในส่วนนี้ครับ
ผมคิดว่ากฎหมายอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำให้เกิด เรื่องของการเคารพสิทธิมนุษยชนได้แต่มันต้องเกิดจากความเคารพกันก่อน ธุรกิจเองก็ต้องเกรงใจเว้ยรัฐเองก็ดูแลกฎหมายอย่างเท่าเทียมประชาชนก็มีอำนาจเท่าเทียมเนี่ยถ้าอำนาจมัน balance ผมคิดว่าเรื่องปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันแก้ได้
ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นการเบื้องต้นนะ รัฐบาลหมายถึงแม้กระทั่งตัวท่านนายกเองนะผมคิดว่าการเริ่มต้นจากผู้นำประเทศเองในเรื่องนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เหลือก็คือก็เป็นนโยบายไปว่าทำยังไงที่จะให้หน่วยงานรัฐเอง ทำหน้าที่ เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ต้องทำงานเชิงรุกด้วยนะครับอย่างเช่นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับภาคธุรกิจให้กับชุมชนหรือแม้กระทั่งกับกลุ่มนักปกป้องสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างที่สามารถที่จะกระทำการได้หรือว่าภาคธุรกิจเองควรจะต้อง เคารพสิทธิเหล่านี้อย่างไงภายใต้กฎหมายไทยซึ่งผมคิดว่ามีมาตรการเยอะแยะเลยนะแต่ต้องเริ่มต้นที่รัฐบาลครับ